สวัสดีค่ะ คนเกิดวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ มีเลขสองของพระจันทร์ค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ เลขสามนะคะของพระอังคาร โดยในตำนานนะคะ เทวกำเนิดต่างๆนะคะ คือเป็นดาวที่เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ชู้กันนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้เราเนี่ยได้เลขนี้มาครอบครองเนี่ยทำให้เราเป็นคนมีเสน่ห์ไปโดยปริยายนะคะ แต่สองบวกสามเท่ากับห้าหมายความว่าอันใดๆก็ตามต้องมีหลักศีลธรรมในการยึดมั่นในการประคับประคองชีวิตด้วยนะคะ จะทำให้ชีวิตนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองไปได้ไกลนะคะ คนสองสามนอกจากเป็นคนมีเสน่ห์แล้วนะคะ มักจะเจรจาพาเทียค่ะ ได้ดีนะคะ จะดึงดูดผู้คนและเงินทองได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็ระวังคนมานะคะ โปรยเสน่ห์ให้เรานะคะ ชื่นชอบเราหลายคนนะคะ การงานนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะ เหมาะสำหรับงานที่พรีเซนต์ตัวเองให้โดดเด่นในยามราตรีนะคะ แล้วก็งานบริการต่างๆที่สร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองอะค่ะ โดดเด่นนะคะ ว่าจะเป็นงานโรงแรมงานท่องเที่ยวเนี้ยค่ะ เหมาะนะคะ ในกับคนที่ทำอาชีพนี้นะคะ แล้วก็ทางด้านการเงินค่ะ นอกจากว่าเป็นคนที่มีดวงการเงินดีแล้วเนี่ย ยังมีเสน่ห์ทำให้มีรายได้เข้ามาได้เยอะ แต่ก็จะหมดเปลืองไปกับลักษณะการเที่ยวนะคะ การใช้เงินเพราะว่าหามาง่ายก็เลยจะต้องใช้ออกไปได้ง่ายนะคะ เพราะนั้นให้ระวังเรื่องอ่าการหาเงินการใช้เงินทางด้านการผิดกฎหมายด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เรามีปัญหาตามมาได้นะคะ ก็ต้องรู้จักในการเลือกคบเพื่อนฝูงด้วยนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ใครๆก็อยากจะมาคบเรา เพราะนั้นอาจจะทำทั้งเรื่องดีและไม่ดีเข้ามา เพราะนั้นก็ต้องมีความสุขุมรอบคอบนะคะ ในการคบเพื่อนในการบริหารการเงินแล้วก็เวลาของเราด้วยนะคะ ทางด้านความรักค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ที่บอกค่ะ แค่นั่งเฉยๆคนก็เดินตามมาถามหาแล้วนะคะ เพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องกรอบประเพณีวัฒนธรรมของสังคมด้วยนะคะ มิฉะนั้นจะได้เกิดความเขาเรียกว่าผิดพลาดทำให้เรามีปัญหาเดือดร้อนเรื่องการมีเสน่ห์ของเราอะนะคะ ลักษณะคนคนสองสามเนี่ยค่ะ มันจะมีเขาเรียกว่าคนเสนอความรักมาให้ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องนะคะ การที่อาจจะมีความรักซ้ำซ้อนเกิดขึ้นได้ก็ต้องยับยั้งชั่งใจนิดนึงนะคะ อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามอารมณ์ขึ้นมา มันจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะคะ สุขภาพจะก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องนะคะ การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องความหึงหวงทะเลาะวิวาทอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเลขสองสามอย่างที่บอกค่ะ เป็นเลขที่มีเสน่ห์นะคะ ก็ต้องให้เรามีเลขห้าก็คือเลขของเหตุผลเลขของสติปัญญาในการที่จะทำให้เราดำเนินนะคะ ชีวิตได้อย่างไม่ประมาทก็ทำให้เรานะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีโชคลาภด้านการเงิน แล้วก็มีการประคับประคองชีวิตให้สู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะจ๊ะสนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมญาณที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ